เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
10:14 น.โฆษกธนกรเผยยอดผู้ประกอบการผ่านมาตรฐานSHAเพิ่มเกือบ 10% และSHA Plusเพิ่มอีก 38.98% หลังนายกรัฐมนตรีสั่งการเร่งแก้ปัญหา 10:28 น.รองโฆษกรัชดาเผยความก้าวหน้า 4 วัคซีนสัญชาติไทยอยู่ในขั้นตอนการทดสอบในมนุษย์รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณเพื่อการวิจัยและพัฒนาแล้วกว่า 4.8 พันล้านบาท 10:39 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลง 50 บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,550 บาท ขายออกบาทละ 28,650 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,030 บาท 84 สตางค์ ขายออกบาทละ 29,150 บาท ล่าสุด 10:52 น.นักท่องเที่ยวแห่สัมผัสอากาศหนาวชมฝูงกระทิงป่าวังน้ำเขียวเก็บภาพแสงสุดท้ายเขาใหญ่ทุ่งหญ้าเขาแผงม้าคึกคัก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup